สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Line Rangers นะครับก็จะมาเปิดกาชาธาตุแสงกันนะครับ ในส่วนของ ID รองก็มีธาตุแสงมาแล้วครับ3ตัวนะก็จะมี โคนี่อามาเฮราสึแล้วก็มูลหมอดูแล้วก็เจ้าตัวสกัดบินก็จะเป็น บอสมือปราบผีนะครับ ในส่วนของรอบนี้ก็มา2ตัวนะครับในส่วนของเจ้าโคนี่มาเฮสึแล้วก็ลิงคัสแต่ว่าในส่วนตัวตอนนี้ผมอยากได้ลิงคัสนะครับ ก็เปิดกัน2รอบนะครับมี800เพชรก็รอบละ300เพชรนะครับเปิด2รอบ ยกเลิกไป9ครั้งเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เวลา 16:50 กว่านาทีนะครับ ยกเลิกไป5 6 7 8 9ไปดูกัน ว่าเราจะได้ไหมสูตรยกเลิก9ครั้งนะครับ แต่ว่าปกติผมจะเปิดประมาณ10โมงนะแต่ว่า ผมดูหนังเพลินอะ ไป มาฮึบโอ้โหตะบองเพชร แซลลี่ตะบองเพชรโอ้โหนี่เรือเป็ด หันต้นหนเฮ้ย โทษทีนักบินอวกาศ ครับโอ้โหเจมส์ในตำนานก็มา เฮ้ยโอ้โหบาวซุดอัลต้า2ตัว โอ้โห แซลลี่อันต้าแมชชีน เกลือสุดๆอะ เฮ้ยมันไปไหนอะ มาถ้ามันได้ลิงคัสมาก็คือเอามา combo ขัดขวางการสร้างกองทัพนะครับ ก็มา combo กับโคนี่มาเฮสึพอดีเลย มารอบสุดท้ายละ มาทีเฮ้ นี่รอท่าแสงโดยเฉพาะนะครับ มามันต้องมาแล้วเฮ้ยเอาผมเปิดไป5เหรอ เฮ้ย โอ้โหกดผิดนะ โอ้โหไปกด50เพชรนะครับ ก็ว่าทำไมเปิดรอบเดียว ไม่เป็นไร ไป ปึ๊บต้องมาแล้ว ไม่มานี่เครียดเลยเนี่ย มา มันต้องได้แล้วโอ้โหประธาน GM เฮ้ยโอ้โหโคนี่เงือกน้อย เลดเอ็ดเวิร์ด โอ้โหเจมาอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ยเราต้องจัดอีกรอบนึงอ่ะ หาเพชรนิดนึงผมฟาร์มเพชรไปนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะจะถึงไหมเนี่ยลงไปกด เฮ้ยเผลอกดไป50เพชร โอเคครับถึงนะ ฟาร์มได้115เพชรอีกรอบหนึ่ง มายกเลิกไป9ครั้ง สรุปเปิดไป950เพชรนะครับ ดูเริ่มไปกี่ครั้งละไม่นับละ ไปมาเถอะ โอ้โห ไม่เลยไม่อยากเปิด ID หลักเพราะอย่างนี้นะครับใช้ตั๋วเปิดอย่างเดียวเลย ID รองนี่ใช้เพชรนะครับตั๋วเปิดไปหมดละ มา โอ้โหแวมไพร์เอ้ยโอ้โห8 ดาวอัลต้าโพไซดอน มาอีกแล้วลีอา โอ้โหลิงคัส มานี่นั่นไงธาตุแสง มันต้องลุ้นอ่ะต้องสุดจริงอ่ะ มาจนได้ครับคือรอบนี้ ID รองธาตุแสง4ตัวครับมาคนนี้มาที่สุดอีกตัวหนึ่ง เอ้ยลิงคัสอีกแล้ว โอ้โหมา2ตัวจัดไปเถอะ ก็มาดิครับนี่2ตัวเลยเป็นไงอ่ะ ต้องเปิดอย่างนี้ขอแคปหน้าจอนิดนึง นี่มัน ID ธาตุแสงโดยเฉพาะนะครับเนี่ย เดี๋ยวจัดให้ดูเดี๋ยวจัดให้ดู นี่มัน ID ธาตุแสงโดยเฉพาะนะครับ ID รองผมอะ ผมบอกแล้วว่า ID หลักเนี่ยผมไม่ค่อยอยากเปิดคือ มันไม่ใช่ตัวธาตุแสงผมต้องรอเปิดธาตุมืด ID หลักอะ นี่ธาตุแสงลงเลยลงเลยนี่ ลงปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เอา อ๋อ ในส่วนของเจ้า โยมิอยู่อีกทีมหนึ่งนะครับ นี่ เฮ้ยเดินไม่สวยเดี๋ยวตั้งใหม่นิดนึง มันต้องอยู่ตรงนี้ โอเคธาตุแสง ได้มาสักทีโอ้โหลิงคัสล้อปั้นอ่ะปั้นไปสัก นิดนึงดีกว่า เดี๋ยวผมไปดูค่า status นิดนึงนะครับตัวนี้ผมยังไม่เคยรีวิวนะเพราะว่ายังไม่เคยได้ ปั้นไป อ้าวยังไม่ได้ปั้นครบ เลยปั้นเฉยเลย จุติครบไหมเนี่ยโอ้โหจุติไม่ครบ เวรกรรม โอ้โหตัวไอ้เจ้าบอสตัวนี้แล้วก็ อ้าว โอ้โหเหลือหนึ่งเลย <laughs> ทันไหมเนี่ยได้ระดับยากนะครับโอ้โหไม่มีทีมแบบ กันหัวใจเหรอ เหลือละ เหลือ1 นาที โอ้โหทีมค่าตัวนี้ไม่มีด้วย เวรแล้วไง อ่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาเลือกปั้นอีกทีนึง คือเราต้องเก็บไอ้พวกนี้ก่อนเหลือ1 นาทีมันไม่ทันอ่ะ ใช้2ตัวนะ อ่ะโอเคครับPVP นิดนึง โอ้โหเดี๋ยวขอดู skill ปื้มนิดนึงอ่ะ2ตัว นี่มันต้องมาอย่างนี้ ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน มาทีนี้เบิ้ลเลย นี่มี skill อะไรเนี่ย สร้างความเสียหาย 500% นะครับ พลังโจมตี อันนี้เป็น damage พิษ 7 วินะ ลดความเสียหายการโจมตี critical 40% นะครับของศัตรูนะ ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรู 40% อันนี้จะเป็นเสกต้นมะพร้าวนะครับ อันนี้อัญเชิญ ระยะอัญเชิญอยู่ที่ 0.05 วิ ตัวนี้ถ้าเป็นเวล 140 ก็ จะอยู่ที่ 7 วินะครับ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูเป็นเวลา อันนี้เวล 147 วิเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนศัตรูธาตุมืดเป็นไร้ธาตุ โอ้โห อันนี้เอาไว้ฆ่าตัวหลักโดยเฉพาะนี่หว่า นี่เดี๋ยวผมมีตัว combo ละ โห นี่รอเก็บ ruby เปิดกบ แดงดีไหมเนี่ย รอเปิดกบแดง นี่น่าสนใจแล้วทีนี้ คือถ้าแสงมาแล้วครับ คือผมคิดอยู่นะว่าจะเลือกเอาไว้2ทีมเลยดีกว่าไหม คือปั้น เขาเรียกว่ายังไงปั้นเป็น hyper 2ตัวไว้อยู่ทีม แต่ว่าของ ต้องดูของนิดนึงว่าจะพอไหม ก็คือใส่เป็นเกียร์ buff ไปดีกว่านะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเลือด แต่ว่ามันตัวนี้มันใช้เวทนะครับ เราไม่ค่อยทำ damage เท่าไหร่นะ เราเน้นแบบเอามา buff อะไรดีกว่านะ นี่ ตัวนี้โจมตีกาย ไม่ใช้แร่เยอะอยู่นะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวค่อย ต้องเปิดเกียร์แล้วแหละ ได้มา2ตัว PVP นิดนึงสัก2รอบนะครับ คือยังไม่ทำ quest อะไรเลยนะ ตัวนี้ โห โดนตียับเลย อ่ะ ก็มีชนะ ชนะมาบ้างอยู่นะ แต่ว่าก็แพ้ยาวเลย อ่ะ เราไปตีบ้างดีกว่า นิ้วยาชะนะครับ อ่ะ เราไม่เลื่อนนะ ได้โบนัสด้วย ไป ลุยไป ไหวไหมเนี่ย แชมเปญแล้วก็แชมเปญเหมือนกัน ผมจะเอามาแทนตัวไหนเนี่ย ก็คงเอามาแทนในส่วนของเจ้าอนันตเซียนะครับ เพราะแชมเปญก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะ มันก็ เขาเรียกว่าอะไรยิง กระเด็นถอยหลังไปเรื่อยนะครับ ในส่วนของตัว เขาเรียกว่า buff สะท้อนอ่ะ สะท้อน damage ก็มีเจ้าเบาตัวตลกนะฮะ มีพัดมีอะไรด้วย มีเสกเป็นกล่อง มาจังหวะนี้ต้องพัดละ มันดันเข้าหน้าป้อมเราเกินไป นี่ จัดไป โอเค อัดเข้าไปอัดเข้าไป โอ้โหแต่ว่าคลิปนี้ โอ้โหทีแรกว่าจะหมดหวังนะ คือได้ลิงคัสมาโอ้โห2ตัวเลย อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆคิดว่าให้ผมผสมกันเลยนะหรือว่า ปั้นเป็น2ตัวดี แต่ว่าในใจผมคิดอยากปั้นเป็น2ตัวดีกว่านะ เอาไว้ป่วนเพราะว่ามันคูลดาวน์ตอนนี้มันเยอะอยู่นะถ้าปั้น2ตัวอย่างน้อยก็เอามาช่วยกับเจ้าโคนี่มาสื่อนะครับ จัดไปนี่ยิงยิงยิง อ่ะเรียบร้อยนะครับ ดันหน้าป้อมขนาดนี้ อ่ะไอเทมไม่เหลือรอบนี้ โอเคบวก12อยู่นะใช้ไอเทมไปหมด อ่ะอีกรอบนึงนะเดี๋ยวผมต้องไปออกกำลังกายแล้วโอ้โหมีลิงคัส นี่เดี๋ยวเราก็มีนะครับของเขาธาตุแสง2ตัว นี่เดี๋ยวเราใช้ธาตุแสงไปสัก5ตัวเลย เพราะว่าลิงคัส2ตัวนะครับ โอ้โหทีมนี้ โอ้โหไม่แม็กแค่ โอ้โหมูลหมอดูก็ยังแม็ก ลิงคัสไม่แม็กนะอ่ะเราบวกไปครับเราซ่าเราซ่าเราเปรี้ยว นี่ดีใจกับลิงคัสเราเปรี้ยวหมดอะตอนเนี้ย ทีมเราไม่โหดแต่ว่าเราสู้เต็มที่นะครับ มีลิงคัสมาแล้ว นี่ skill มัน skill 1ใช่ไหมเมื่อกี้ โดนเสกไปนะครับนี่ โดนเสกไป พัดไปโดนเสกไปนะครับนี่เบาตัวตลกก็ยังป่วนกว่าอยู่นะ นี่ไงเราเสกของฝั่งตรงข้ามมามีดาวเบนชี่นะครับ มีดาวเบนชี่เหมือนมีทุกตัว ดันไป นี่ถ้าไม่พัดนี่เราจบแบบนี้เลยนะ นี่ดันแบบนี้ไปเรื่อยเนี่ย นี่ดันไปดันไป ไก่ก็ขันไป อ่ะยิงมิสไซล์ไปใกล้หน้าป้อมละ โอ้โหกระตุกเลยนะเฮ้ยมูลบอดูฝั่งตรงข้ามเราก็ก๊อปปี้มาสักเพียบเลย นี่ อ่ะ auto ดีกว่า คือตอนนี้กระตุกมากเลย missile เขียวก็มา โอ้โห ลุยไป อ่ะชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เก็บไอเทมไว้3ไอเทม โอเคไปขอดูเกียร์นิดนึงนะ โอ้โหเกียร์ ดูจากเกียร์ก็ มีรถแร่มีอันนี้เขา ใช้ค้อนไว้ดีน่าจะดีกว่านะ ค้อนปีกเมฆก็ยังมีพลังชีวิตเยอะกว่าเพราะว่าแต่ว่าตัวนี้มันมีต้าน skill นะ โอ้โหต้าน skill มันก็มีหลายช่องนะช่องแรกใช้ค้อนน่าจะดีกว่า คือยังใช้แร่เยอะนะครับ 1,780อะมันต้อง ใส่เกียร์รถแร่นะสำหรับตัวนี้ อ่ะก็ถือว่า เกียร์ดีอ่ะ อันนี้ผมไม่ทันวะเนี่ย เกียร์โหดอยู่นะ เราชนะได้ไงเนี่ย อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของกาชารอบนี้ ผมไม่เกลือนะ นี่ธาตุแสงโดยเฉพาะ ID ธาตุแสงนะครับมีหนึ่ง ตัวนี้เปิดได้ตัวที่2นะครับตัวนี้เปิดได้ตัวที่3และตัวสุดท้ายเปิดได้ตัวที่4นะครับอ่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ